สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านกลับมาพบกับผมพล MotoRival กันอีกเช่นเคย ในวันนี้ผมมีข่าวสารจากทางฝั่งแบรนด์เยอรมันจากแคว้นบาวาเรียกันครับ โดยต้นปีมานี้ BMW Motorrad ประเทศไทยได้มีการประกาศราคาใหม่สำหรับรถมอเตอร์ไซค์ บี เอ็ม ที่จำหน่ายในประเทศไทย ซึ่งต้องบอกว่าปรับราคาสวนทางกับแบรนด์อื่นๆ ที่ส่วนใหญ่เขาจะปรับราคาให้มันแพงขึ้นเนื่องจากโดนในเรื่องของอัตราภาษีใหม่ โดยราคาใหม่ที่ถูกประกาศออกมานี้นั้น จะมีทั้งสิ้น แปด โมเดลแบ่งออกเป็น สิบสอง ราคา ผมขอมาเริ่มที่โมเดลแรกครับ น้องเล็ก จี สาม หนึ่ง ศูนย์ อาร์ Naked Entry Bike เป็นรถที่ราคาถูกที่สุดของฝั่ง BMW Motorrad แล้ว ราคาเดิมอยู่ที่ สองแสนเก้าพัน บาท ราคาใหม่นี้ถูกปรับลดลงมาเหลือที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาท และทางทีมงาน MotoRival เราก็ได้เคยทำรีวิวไปเมื่อ สาม ปีครึ่งที่แล้ว หากใครยังไม่ได้รับชมก็สามารถกดที่ปุ่มตัว ไอ ด้านขวาบนได้เลยครับ ถัดมาครับ โมเดลที่ถือว่าเป็นแฝดคนละฝากันนั่นก็คือ จี สาม หนึ่ง ศูนย์ จี เอส ในร่างของรถ Adventure โดยราคาปกติค่าตัวจะอยู่ที่ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท แพงกว่าตัว อาร์ อยู่ สองหมื่น บาท ส่วนราคาปรับใหม่นี้จะอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท ขยับขึ้นมาครับ จะเป็นมอเตอร์ไซค์ขนาดใหญ่ซึ่งจะอยู่ในกลุ่มของ Light Heavyweight เริ่มที่ตัว เอฟ เจ็ดห้าศูนย์ จี เอส ราคาเดิมอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ราคาปรับใหม่จะเหลืออยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ต่อมาครับ ตัว เอฟ แปดห้าศูนย์ จี เอส ที่พื้นฐานดูแล้วก็จะเหมือนกับ เอฟ เจ็ดห้าศูนย์ จี เอส แต่ว่ามีการอัปเกรดทั้งในเรื่องของพละกำลังตัวเครื่องยนต์ และก็หันมาใช้โช้คแบบ Upside Down และล้อแบบซี่ลวด ราคาเดิมอยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท คราวนี้จะลดลงเหลืออยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ต่อมายังเป็นตัว เอฟ แปดห้าศูนย์ จี เอส ครับ แต่ว่าเป็นตัวท็อปสายลุยก็คือ เอฟ แปดห้าศูนย์ จี เอส Adventure ที่จะเสริมออปชั่นต่างๆ ให้เหมาะกับการขี่ลุยมากยิ่งขึ้น อาทิมีการติดตั้งชุด Crash Bar รวมไปถึงเปลี่ยน rack หลังแบบใหม่ windshield ก็เป็นชิ้นใหม่ที่กว้างขึ้นกว่าเดิม ตัวถังน้ำมันก็ขยายความจุให้มันเพิ่มยิ่งขึ้น ราคาค่าตัวเดิมของเขาครับ แพงกว่าตัว แปดห้าศูนย์ จี เอส ปกติอยู่ หนึ่งแสน บาท ก็คือจะอยู่ที่ หกแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท สำหรับราคาปรับใหม่จะเหลืออยู่ที่ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท คันถัดมาครับ เข้ามาสู่กลุ่มของรถคลาสพันสี่สูบเรียงกันแล้ว เริ่มที่ตัว เอส พัน อาร์ Super Naked ที่มีดีไซน์ไฟหน้าอันเป็นเอกลักษณ์แบบตาเข ราคาเดิมอยู่ที่ หกแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท ราคาปรับใหม่อยู่ที่ ห้า แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ถัดมาอีกหนึ่งโมเดลก็ยังเป็นตระกูลของ เอส พัน แต่ว่าอันนี้เป็น เอส พัน เอ็กซ์ อาร์ ที่อยู่ในร่างของรถ Sport Adventure ซึ่งราคาเดิมอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท ราคาใหม่ปรับลดลงเหลืออยู่ที่ เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท และโมเดลสุดท้ายนั่นก็คือ BMW อาร์ ไนน์ ที รถสไตล์ Heritage ที่ใช้เครื่องยนต์บ็อกเซอร์สูบนอน แม้ว่าจะเป็นหนึ่งโมเดลแต่ทว่ามีทั้งสิ้น ห้า ราคา ห้า รุ่นย่อยด้วยกัน ซึ่งผมจะขอเริ่มกันที่รุ่นที่ถูกที่สุดก่อนเลยครับ อาร์ ไนน์ ที Pure ราคาเดิมอยู่ที่ แปดแสนแปดหมื่น บาท ราคาปรับใหม่เหลือเพียง หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท และอีก สาม รุ่นย่อยนี้จะเป็นรุ่นที่มีราคาเท่ากันทั้งสิ้น สาม โมเดลเลยครับ เริ่มที่ตัว Urban จี เอส สไตล์รูปลักษณ์ที่ถอดแบบตัวสายลุยอย่าง จี เอส Model รุ่นต่อมา อาร์ ไนน์ Racer ก็เป็นสไตล์ Cafe Racer และรุ่นสุดท้ายคือ อาร์ ไนน์ Scrambler ทั้ง สาม รุ่นนี้จะมีราคาเท่ากันเลย ราคาเดิม เก้าแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท และราคาปรับใหม่จะเหลืออยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ปิดท้ายกันที่คันสุดท้ายและเป็นรถที่มีราคาแพงที่สุดกับตัว อาร์ ไนน์ ที ซึ่งคันนี้จะถือเป็นรุ่นท็อปสเปคครับ จะเห็นได้ชัดเลยก็คือ เขาจะให้โช้คอัพหน้าแบบ Upside Down มารวมไปถึงปั๊มเบรกหน้าเป็นแบบ Radial Mount ซึ่งจะแตกต่างกับอีก สี่ รุ่นย่อยก่อนหน้าที่ให้โช้คหน้าแบบตะเกียบหัวตั้งปกติ รวมไปถึงปั๊มเบรกหน้าที่เป็นแบบ Axial Mount ราคาของ อาร์ ไนน์ ที เดิมจะอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาท ราคาปรับลดใหม่อยู่ที่ เก้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ก็จะเห็นได้ว่าทั้งหมดนี้ สิบสอง ราคา จะมีการลดสูงสุดนี่เกือบเกือบ สองแสน บาทเลยทีเดียวครับ สำหรับในคลิปต่อไปทางทีมงาน MotoRival เราจะมานำเสนอเนื้อหาสาระอะไร ผมก็ต้องขอฝากเพื่อนๆ คุณผู้ชมทุกท่าน ติดตามพวกเรากันไว้ด้วยครับ ทั้งในส่วนของ YouTube Channel MotoRival นี้ฝากกด Subscribe แล้วกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ในขณะที่ตัว เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช โมโตไรวัล ฝากเข้าไปกดไลค์แล้วก็กดติดตามเป็นแบบ Favorite เพื่อจะได้ไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆแบบ Real Time วันนี้ผมพล MotoRival ต้องขอลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ